สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและเด็กอนุบาลสองทับหนึ่งที่น่ารักทุกคน เรายังอยู่ในโรงเรียนของเราน่าอยู่นะครับ วันนี้คุณครูน้อยจะมานำเสนอเกี่ยวกับบุคคลสำคัญในโรงเรียน ก่อนที่จะไปเรียนนะครับ เรามาเรียนรู้ ออกกำลังกายกับเพลงเพราะๆก่อนนะครับเด็กๆ ในโรงเรียนนั้นมีใครจ้ามีเพื่อนหนูนะ มีคุณครูมีพี่ มีพันโลงแม่ครัวแสนดี มีพันโลงแม่ครัวแสนดี ทำหน้าที่ตามระเบียบวินัย ทำหน้าที่ตามระเบียบวินัย เด็กๆครับ นอกจากบุคคลในเนื้อเพลงแล้ว ยังมีบุคคลสำคัญที่เด็กๆจะต้องรู้จักนะครับ มาเรียนรู้กันเลยนะครับ บุคคลแรกนะครับ คือท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนเทศบาลบูรพาพิทยาคาร เด็กๆทราบไหมครับ ชื่ออะไรครับ ถ้าเด็กๆไม่ทราบมาเรียนรู้เลยนะครับ คือท่านดรสมปองมาศแท่นนะครับ คือผู้บริหารโรงเรียนพาพิทยาเทศบาลบูรพาพิทยาคารนะครับ นอกจากผู้อำนวยการแล้วยังมีท่านรองผู้อำนวยการอีกสามท่านด้วยกันนะครับ เด็กๆ ท่านที่หนึ่งท่านรองพิชัยอันปัญญานะครับ ท่านที่สองท่านรองวัฒนระเบียบชัยพฤกษทน ท่านรองที่สามท่านรองอุทัยวันพาเทพนะครับ เด็กๆทราบกันหรือยังครับ ถ้าเด็กๆยังไม่ทราบ เรามาเรียนรู้อีกรอบหนึ่งนะครับ ท่านผู้อำนวยการชื่อดรสมปองมาศแท่น ท่านรองผู้อำนวยการชื่อหนึ่งนายพิชัยอันปัญญาสองท่านรองวัฒนระเบียบชัยพฤกษทนสามท่านรองอุทัยวันพาเทพ เป็นไงครับเด็กๆ ทราบกันหรือยัง ถ้าเด็กๆทราบแล้ว อย่าลืมนะครับ เปิดเทอมมานี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้ แล้วก็พบเจอกับท่านผู้บริหารโรงเรียน วันนี้คุณครูน้อยขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ